ไม่ได้ ข้าวต้มเหรอ
ข้าวต้มกี่ถ้วยเมฆลองนับสิ แม่สั่งไปกี่ถ้วย
แปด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 
แปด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 เลยเหรอ
แปดถ้วย เลยนี้ปึ๊บ
ไปจะพาไปเปิด
มันส้วม
อืม
นี่นี่นี่ห้อยอยู่ตรงนี้เมฆ นี่ คือที่เปิดอ่า งัด เอาอย่างนี้แล้วก็งัดขึ้นมานะ
ยังไง
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เอาขึ้นสูงสูงหน่อยอย่างนี้ ออกยัง <laughs> ออกแล้ว ขอบคุณครับ
อีกคนฟองฟู่เลย เอาละ
เป็นไงมั่งหวาน หวานซ่า
อ่ะ
เปรี้ยวปะ
เยี่ย
เปรี้ยวด้วย
ข้าวต้ม
วันนี้เมฆจะกินข้าวต้มกี่ถ้วยครับ สองสิ มาแล้วยำ
นะ มีแค่ข้าวเหรอ
ข้าวก็ต้มก็กินกับอันนี้ไงกุนเชียง
มันกินได้ที่ไหน
ยำกุ้งแห้งแล้วก็แกงจืด
ข้าวต้ม เดี๋ยวหนูจะถ่าย
กดเลยเจ้า ค่ะ เธอสั่งผักผักบุ้งไปเหรอ
ไม่โจทย์ทำไมอ่ะ ต้องสั่งเลยสั่งอยู่แล้ว
อืม อื
แต่คนเขียนน่ะจำไม่ได้หรอกเขาเขียนเอง
ม <laughs> ฉันจำไม่ได้ว่าฉันเขียนไป
เกิดอะไรอ่ะ
เขียนอะไรจำไม่ได้
เก็บทอง
อือหือ อ่ะเมฆผัดผักบุ้งของเมฆ
ใส่พริกนี่สิ
ขอใส่พริกด้วยเหรอ
อืม
งั้นเอาคะน้าปลาเค็มแล้วกัน
สำหรับบางคนไม่ใส่พริก
อืมเดี๋ยวเหลือไข่เจียวอีกอย่างหนึ่งของเมฆ
ไม่ นี่บอกว่าไม่ให้กินไข่เจียวมันไม่อร่อย
อืมลองชิมดูก่อนเมฆ อืมแม่กินแต่ยำกุ้งแห้งอร่อยมากเลยอ่ะ อืม อร่อยมาก
แล้วขึ้นไปถ่ายทำไม
ครบแล้วนะคะ อาหารสำหรับวันนี้
ตักแล้วก็โยนทิ้ง
วันนี้พ่อเลี้ยงอีกแล้วนะคะ
เลี้ยงทำไมก็มันไม่ได้เลี้ยงพ่อมันไม่ได้เลี้ยง เลี้ยง
อืมสะพานเปิดไฟแล้ว